อ่ะได้เวลาพอสมควรนะครับ กราบนมัสการท่านพระนิสิตทุกรูปนะครับ กราบคุณแม่ชีนะครับ อ่า วันนี้ก็เป็นวันแรกของการเรียนในรายวิชา โพธิปักขิยธรรมวิเคราะห์นะครับนะเราก็เรียนวิชานี้ต่อจากอริยสัจวิเคราะห์ก็เรียกว่าเป็นวิชาที่เข้ากันเลยเพราะว่าโพธิปักขิยธรรมก็เป็นธรรมะใน หมวดมรรคนะหมวดมรรคสัจหรือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนะซึ่งเราได้เรียนไปแล้ววิเคราะห์ไปแล้วในวิชาอริยสัจวิเคราะห์นะ ทีนี้เรามาเรียนโพธิปักขิยธรรมวิเคราะห์ให้ละเอียดเพิ่มขึ้นนะคล้ายๆกับเอาข้อมรรคสัจเนี่ย มาแจกแจงให้ละเอียดนะแล้วก็ วิชานี้ก็เป็นวิชาที่สำคัญโดยเฉพาะ สาขาวิปัสสนาเนี่ยเพราะพวกเราเวลาปฏิบัติเนี่ยก็ ปฏิบัติเพื่อรวบรวมโพธิปักขิยธรรมให้สมบูรณ์แล้วก็ต่อไปไปเป็นพระวิปัสสนาจารย์ต่างๆเนี่ยญาติโยมหรือว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยก็ต้องถามเกี่ยวกับการปฏิบัติหลักธรรมในภาคปฏิบัติก็แน่นอนต้องอยู่ในกรอบของโพธิปักขิยธรรมเนี่ยนะ ฉะนั้นมีโอกาสมาเรียน โพธิปักขิยธรรมวิเคราะห์ก็ เป็นวิชาที่สำคัญอีกวิชาหนึ่งนะบางท่านอาจจะบอกว่าเอาก็เรื่องเดิมๆก็ถูกแล้วก็เหมือนอริยสัจก็เรื่องเดิมๆใช่ไหม แต่พอไปวิเคราะห์ลงไปโอ้โหมีหลากหลายแง่มุมเนี่ยนะ นี่ขนาดเรียนไม่หมดนะเอาแค่เรียนแบบ รู้จักวิเคราะห์แยกแยะต่างๆจะได้ไปศึกษาเพิ่มเติมก็ยังมีแง่มุมเยอะแยะมากมายเลยนะโพธิปักขิยธรรมก็เช่นเดียวกันก็เป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยดีอยู่แล้วแหละนะแต่พอมาเรียนแบบวิเคราะห์หรือว่าศึกษาเพิ่มเติมจากคัมภีร์นั้นคัมภีร์นี้โดยเฉพาะพระไตรปิฎกรวมทั้งพระสูตรต่างๆเนี่ย ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมายนะและแน่นอนผมก็จะให้ท่านนิสิต ได้คุ้นเคยกับการวิเคราะห์ ข้อธรรมะ คือโพธิปักขิยธรรมในพระไตรปิฎกก็คือต้องไปอ่านอีกแล้วนะ อย่างนี้นะซึ่ง วิชานี้จะให้อ่านเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำไปมากสูตรกว่าเดิมวิเคราะห์ยากกว่าเดิมอีกนะอย่างนี้บางท่านว่าโอ้คราวที่แล้วก็อ่านไปสูตรหนึ่งนี่ก็จะเดี้ยงอยู่แล้ววิเคราะห์ยากอยู่แล้วอันนี้ถือว่า เรียกว่าเราคุ้นเคยแล้วเริ่มคุ้นเคยก็จะเรียกว่าขยับมากขึ้นนะอย่างนี้นะครับก็คืออ่านเยอะขึ้นประมาณนั้นนะความรู้ก็จะได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เบื้องต้นเราก็มาดูรายละเอียดของรายวิชาสักหน่อยหนึ่งเขียนไว้คร่าวๆเดี๋ยวเราก็ค่อยปรับตอนที่เราเรียนกันไปนะครับ ในรายวิชา โพธิปักขิยธรรมวิเคราะห์นะครับนะก็มาดู รายละเอียดรายวิชาซะก่อนนะครับ รายละเอียดรายวิชาโพธิปักขิยธรรมวิเคราะห์นะครับ ก็เป็น หลักสูตร พุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาวิปัสสนาภาวนานะครับ ก็ เป็นรายวิชาที่มีรหัสตามนี้นะครับ ก็มาดูส่วนที่สำคัญที่ท่านนิสิตควรจะ ทราบไว้ก็คือวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้จุดมุ่งหมายของการเรียนวิชานี้ ว่าเรียนไปแล้วควรจะเข้าใจประเด็นไหนบ้างนะจะได้ความรู้ประเด็นไหนบ้างนะ เป็นจุดมุ่งหมายที่ผมตั้งเอาไว้ส่วนเรียนแล้วท่านจะได้ไม่ได้นี่ก็ มาตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับนะก็พยายามให้มันได้นี่แหละนะ นะครับ ก็มีข้อที่หนึ่งนะครับเพื่อให้นิสิตเข้าใจความหมายนะครับความหมายของโพธิปักขิยธรรมนะครับซึ่งพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็เข้าใจความหมายดีอยู่แล้วธรรมะอันเป็นฝ่ายของโพธิอะไรพวกนี้นะแต่ว่าบางทีเราไม่มีคัมภีร์อ้างอิงแบบจัดจะแบบชัดๆว่าแต่ละคัมภีร์ท่านอธิบายไว้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฉะนั้นเวลาเรียนในแบบ เป็นหลักวิชาเป็นวิชาการเราก็จะมีการอ้างอิงนะมีคำอธิบาย ต่อๆกันตั้งแต่ระดับพระไตรปิฎกบาลีอรรถกถาแล้วก็คัมภีร์อื่นๆนะอย่างมีหลักการนะครับ ให้เข้าใจความหมายนะครับเข้าใจความหมายของโพธิปักขิยธรรมเข้าใจความหมายของสติปัฏฐานสัมมาปัฏฐานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์มรรค นะที่เป็นชุดของโพธิปักโดยเฉพาะนะเข้าใจความหมายทุกอันตรงตามคัมภีร์เป๊ะนะแล้วก็องค์ธรรมด้วยองค์ธรรมของโพธิปักขิยธรรม นะ โพธิปักขิยธรรมเจ็ดหมวดสามสิบเจ็ดประการเนี่ยเรารู้กันดีแต่องค์ธรรมเนี่ยมีกี่องค์ธรรมเนี่ยเห็นไหม สามสิบเจ็ดนี่ไม่ใช่องค์ธรรมอันนี้เขาเรียกว่าประเภทนะอย่างนี้ถ้าเป็นตัวองค์ธรรมแท้ๆเลยสภาวธรรมเอาปรมัตถธรรมมาจับเลยเนี่ยมีกี่เจตสิกนะก็ต้องไปวิเคราะห์กันอีกว่ามีกี่เจตสิกและเจตสิกเหล่านี้นะ เกิดกับจิตไหนได้บ้างนะโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดเนี่ยถ้าเรียนแบบธรรมดามันก็ธรรมดานะแต่พวกเราคงธรรมดาไม่ได้เพราะว่าเป็นปริญญาเอกนะก็ต้องวิเคราะห์ถึงองค์ธรรมว่ามีกี่องค์ธรรมนะและองค์ธรรมเหล่านี้ ที่สามารถเป็นโพธิปักขิยธรรมได้เนี่ยเกิดกับจิตไหนได้บ้างเกิดกับจิตได้กี่ดวงอะไรประมาณนี้นะเรียกว่ารู้องค์ธรรม นะตรงนี้ก็ต้องมีองค์ความรู้เรื่องปรมัตถธรรมพอสมควรจึงจะ เข้าใจได้ดีซึ่งแน่นอนพวกเราก็มีความรู้ตรงนี้บ้างแล้วนะครับ เพื่อให้นิสิตเข้าใจความสำคัญของโพธิปักขิยธรรมอันนี้ก็จะมีอยู่ในพระสูตรต่างๆที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้หลากหลายแง่มุมเดี๋ยวผมจะยกมาบางส่วนและบางส่วนเนี่ยก็จะให้ท่านนิสิตนั้น ไปอ่านมาแล้วก็มาวิเคราะห์ นำเสนอนะเดี๋ยวจะบอกคัมภีร์รวมทั้งแบ่งงานให้เสร็จเลยนัดวัน present กันนู่นแหละนะเดือน ตุลานู่นแหละนะต้นตุลาขึ้นมาปุ๊บก็ present กันเลยนะครับก็มีเวลาให้ค้นคว้า สักเดือนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนัดกันอีกทีหนึ่ง นะให้รู้ความสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ในพระสูตรต่างๆเพื่อนิสิตเข้าใจการวิเคราะห์นะวิธีการวิเคราะห์ในแง่มุมต่างๆนะก็คล้ายๆเรื่องอริยสัจเลยนะครับก็คล้ายๆกับว่าอย่างอริยสัจเราก็รู้กันดีใช่ไหมพอมาวิเคราะห์หลากหลายแง่มุมก็ มีแง่มุมที่เยอะแยะเลยโพธิปักขิยธรรมก็ยิ่งเยอะกว่านั้นอีกเนื่องจากว่า มีหลายหมวดธรรมมากนะครับวิเคราะห์ในแง่มุมต่างๆแล้วก็วิธีการแสดงโพธิปักขิยธรรมเนี่ย เยอะแยะมากมายก็ ถ้าเป็นข้อปฏิบัติที่เป็นพรหมจรรย์ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยจริงๆแล้วก็คือแสดงโพธิปักขิยธรรมนั่นแหละเอามาจัดหมวดหมู่เอามาสร้างเป็นระบบระเบียบแบบแผน เพื่อที่จะ ให้พุทธบริษัทพวกเราเนี่ยปฏิบัติให้มีโพธิปักขิยธรรมเกิดขึ้นนะมีแง่มุมอะไรยังไงบ้างอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้จะชี้ให้ดูตามสมควรนะครับ ข้อที่สี่เพื่อให้นิสิตเข้าใจวิธีการแจกแจงนะแจกแจงแล้วก็ขยายความโพธิปักขิยธรรมในแบบต่างๆที่หลากหลายนะ ที่ท่านนิสิตเคยเรียนอย่างเช่นในปฏิสัมภิทามรรคอย่างนี้ก็ เคยเรียนมาแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการขยายความโพธิปักขิยธรรมหลากหลายมากเลยนะซึ่งอันนั้นก็ว่ามากแล้วนะ ผมก็จะพูดให้ฟังบางแง่บางมุม และยังมีอีกหลายคัมภีร์ที่แสดงละเอียดอย่างเช่นคัมภีร์วิภังค์อย่างนี้นะ บางท่านเคยอ่านบางท่านไม่เคยอ่านคราวนี้ก็จะได้ เรียนกันอย่างวิภังค์นะส่วนใหญ่เราก็จะเรียนขันธ์อายตนะธาตุอินทรีย์ สัจจะ ปฏิจจสมุปบาทอะไรพวกนี้ใช่ไหม สติปัฏฐานวิภังค์อย่างนี้สัมมาปัฏฐานวิภังค์ อะไรพวกนี้นะ เราก็จะมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนกันนะอย่างนี้นะครับนะเดี๋ยวผมก็จะได้ นำมา ให้ท่านนิสิตได้ดูนะวิเคราะห์ให้ดูเป็นตัวอย่างอย่างนี้นะครับนี่วิธีการแจกแจงขยายความโพธิปักขิยธรรมแบบต่างๆทีนี้เราหลักสูตรสาขาวิปัสสนาภาวนาก็เพื่อให้นิสิตเข้าใจการเชื่อมโยงโพธิปักขิยธรรมไปสู่การปฏิบัติวิปัสสนาภาวนานะเพราะว่าวิปัสสนาภาวนานี้ก็เป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นมรรคนั่นแหละเราต้องปฏิบัติให้เป็นมรรคก็คือโพธิปักขิยธรรมนั่นแหละ มันเชื่อมโยงกันตรงไหนอย่างไรนะทำยังไงโพธิปักขิยธรรมจึงจะ สมบูรณ์อะไรก็จะมีพระสูตรต่างๆมา อธิบายให้ท่านได้ฟัง เพื่อให้นิสิตเข้าใจความสอดคล้องกันของโพธิปักขิยธรรมกับการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ที่เราปฏิบัติกันอยู่นะอันนี้มาสู่จุดตั้งต้นเลยเพราะเวลาพวกเราปฏิบัติพวกเราก็ปฏิบัติสติปัฏฐานสี่นะ ถ้าไม่ได้เรียนระดับปริญญาเอกไม่ได้เป็นด็อกเตอร์ไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายเยอะก็ได้นะก็ปฏิบัติตามอาจารย์ไป ถ้าตรงตามสติปัฏฐานก็โอเคละนะได้บรรลุธรรมไปนะแต่พวกเรานี้เรียนปริญญาเอกนะ แล้วก็เป็นหลักสูตรที่เรียกว่ามีแห่งเดียวในประเทศไทยนะก็ต้องเรียกว่า ตัวเองปฏิบัติก็ต้องอธิบายได้ด้วยนะอธิบายว่าเอ๊ะมันที่ทำทำอยู่มันสอดคล้องกับโพธิปักขิยธรรมยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น ทางหลักวิชานะครับการปฏิบัติเราก็เอาประสบการณ์นั้นมาเทียบดูดูว่าเออมันสอดคล้องกันแน่นอนมันต้องสอดคล้องอะนะ <laughs> อย่างนี้นะครับ นี่คือจุดมุ่งหมาย ของรายวิชานี้มีอยู่หกข้อนะครับ ต่อไปก็เป็นเนื้อหาย่อนะเนื้อหาย่อตาม คำอธิบายรายวิชาศึกษาวิเคราะห์ความหมายและองค์ธรรมของโพธิปักขิยธรรมทั้งสามสิบเจ็ดประการ ในคัมภีร์พระพุทธศาสนาเถรวาท เชื่อมโยงกับหลัก วิปัสสนาภาวนาและวิเคราะห์หาความสอดคล้อง วิเคราะห์หาความสอดสอดคล้องเชื่อมโยงกับการเจริญสติปัฏฐานสี่ มาดูแผนการเรียนการสอน ตอนเรียนจริงก็อาจจะมีสลับบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าก็จะวนๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ พูดถึง แนวสังเขป รายวิชาวัตถุประสงค์ของรายวิชา การวัดและประเมินผล โพธิปักขิยธรรมในพระไตรปิฎกคล้ายๆฉายให้ดูบ้างเล็กน้อยท่านนิสิตจะได้เตรียมตัว เพื่อมาเรียนในคราวต่อไป นะต่อไปก็จะเรียนความหมายนะครับความหมายของโพธิปักขิยธรรมนะครับ องค์ธรรมของโพธิปักขิยธรรมความสำคัญของโพธิปักขิยธรรม วิเคราะห์โพธิปักขิยธรรมตามแนวคัมภีร์วิภังค์อันนี้อยู่พระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบห้านะท่านใดจะไปอ่านก่อนก็ได้ก็เป็นหลักธรรมที่ สำคัญแล้วก็เป็นคัมภีร์ที่อธิบายหลักธรรมหลากหลายจะมีหลักธรรมหลักๆจำนวนสิบเจ็ดหมวดนะอยู่ในนี้ซึ่งวิภังค์นี้จะมีสิบแปดวิภังค์แต่มีหลักธรรม ที่ท่านอธิบายไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขันธ์อายตนะธาตุนะ แม้แต่เรื่องสัจจะเนี่ยก็อยู่วิภังค์ที่สี่นะครับในคราวที่แล้ววิชาที่แล้วก็เอามาให้ดูกันแต่ว่าดูไม่สมบูรณ์นะดูบางส่วนนะครับ ถ้าสนใจละเอียดก็เรียกว่าไปค้นต่อนะครับ โพธิปักขิยธรรมก็มีเช่นกันสติปัฏฐานวิภังค์ อิทธิบาทวิภังค์ สมปัฏฐานวิภังค์ โพชฌังควิภังค์มัคควิภังค์พวกนี้นะครับ คัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคและคัมภีร์ที่เกี่ยวข้อง ต่อมาก็เรียนแจกแจงขยายความโพธิปักขิยธรรม เชื่อมโยงโพธิปักขิยธรรมเข้ากับ การปฏิบัติวิปัสสนา ภาวนา ความสอดคล้องกันของโพธิปักขิยธรรมกับการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่นะครับที่ผมจะสอนก็นี่แหละ ประมาณสิบครั้งโดยประมาณอาจจะน้อยกว่ามากกว่า หรืออาจจะทำคลิปมาสอนเพิ่มอะไรก็ว่าไปนะครับเรื่องราวก็จะอยู่ประมาณนี้ท่านนิสิตก็จะได้รู้ความหมายรู้องค์ธรรมรู้ ความสำคัญการแจกแจงแง่มุมต่างๆเรียกว่า พอสมควรนะแต่ว่าก็เรียกว่า จะไม่ได้บอกทั้งหมดเนื่องจากว่าหลักสูตรเราระดับปริญญาเอกแล้วก็บอกวิธี ดึงข้อมูลจากตรงนั้นตรงนี้อะไรต่างๆให้ท่านได้คุ้นเคยกับคัมภีร์ต่างๆเพราะว่าต่อไปท่านนิสิตก็ ต้องการข้อมูลใดๆก็ไปสืบค้นต่อไปเองนะการสืบค้นหรือว่าค้นคว้าด้วยตัวเองนี่จะทำให้ความรู้กว้างขวางขึ้น การเรียนในห้องเรียนก็ได้ระดับหนึ่งนะครับนะ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะนิสิตนำเสนอผลงานวิจัยการวิเคราะห์พระสูตรเกี่ยวกับโพธิปักขิยธรรมตามที่ได้รับมอบหมายนะอันนี้เดี๋ยวจะบอกงานตั้งแต่วันนี้เลยนะครับก็จะ บอกพระสูตรให้ท่านเตรียมตัวกันไปอ่านนะแล้วก็ วิเคราะห์พระสูตรซึ่งเกี่ยวกับโพธิปักขิยธรรมทั้งหมดเลยทั้งเจ็ดหมวดสามสิบเจ็ดประการนี้แหละนะครับนะก็จะแบ่งเป็นห้ากลุ่มกลุ่มละ สองรูปท่านนะก็ นำเสนองานมาอย่างนี้นะครับนะอันนี้ จนสมบูรณ์นะก็ครบเท่านี้นะครับมีทั้งผมบรรยายส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็นิสิต ไปอ่านหนังสือหนังสือก็คือพระไตรปิฎก คำอธิบายตามอรรถกถา แล้วก็วิเคราะห์นะครับนำมาเสนอนะครับ สำหรับการประเมินผลก็คล้ายๆเดิมท่านนิสิตเรียนกับผมแล้วก็คงจะคุ้นกันแล้วเรียนไปหลายวิชาเลยทีเดียว ทั้งปฏิสัมภิทามรรควิเคราะห์ อริยสัจวิเคราะห์อันนี้ก็โพธิปักขิยธรรมวิเคราะห์อีกก็เรียกว่า ก็รู้แนวผมแล้วนะ งานระหว่างเรียนอันนี้ก็อาจจะให้สรุปหรือเขียนรายงานอันใดอันหนึ่งเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนึงนะครับอันนี้สี่สิบคะแนน งานค้นคว้าวิจัยแล้วก็วิเคราะห์พระสูตรเกี่ยวกับโพธิปักขิยธรรมอันนี้คืองานกลุ่มนั่นเองตรงนี้นะครับ ไป ค้นคว้าวิจัยอ่านพระไตรปิฎกนะให้อ่านพระไตรปิฎกนั่นเองนะเพราะว่าถ้าให้อ่านเองบางที ไม่ยอมไปอ่านก็บังคับเอานะบังคับเอาคะแนนมาล่อให้ไปอ่านนะครับแล้วก็หัดวิเคราะห์นะวิเคราะห์ พระสูตรต่างๆที่เกี่ยวกับโพธิปักขิยธรรมเดี๋ยวจะ จัดให้เลยนะแล้วก็ให้ท่านนิสิตไปเลือกเอานะครับอย่างนี้นะ แล้วก็มีการเข้าชั้นเรียนอันนี้พวกเราก็ เรียนออนไลน์ถ่ายรูปไว้อยู่ทุกครั้งไปนะครับอันนี้ สำหรับเอกสารประกอบนะครับหลักๆก็พระไตรปิฎกเหมือนเดิมนั่นแหละ ที่ผมนำมาให้เรียนกัน ผมก็จะยกพระไตรปิฎกบาลีมาเป็นตัวตั้งเสมอเนื่องจากว่า ท่านนิสิตจะได้คุ้นเคยกับ ข้อมูลชั้นยอดที่สุดหรือสูงสุดท่านใดไม่คล่องก็อ่านภาษาไทยนะพระไตรปิฎกภาษาไทยก็ได้เหมือนกันแต่ว่า ถ้าจะให้ดีก็ย้อนกลับไปดูสักนิดนึงคำสำคัญสำคัญเขาแปลมาจากบาลีว่าอะไร นะอย่างนี้นะครับ อรรถกถาฎีกาปกรณ์วิเศษพวกนี้นะก็ ตรงนี้ ก็จะเป็น เนื้อหาหลัก ที่เราจะค้นคว้านำมาสอนกันนะครับผมก็จะนำมาบางส่วนให้ท่านนิสิตไปค้นคว้าด้วยบางส่วนนะครับ ทีนี้เอกสารข้อมูลแนะนำก็หนังสือที่ผมเขียนไว้นะครับหรือครูบาอาจารย์อื่นๆก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าที่ผมเขียนไว้ก็เยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> อันนี้ตามนี้เลยนะครับหนังสือชุดโพธิปักขิยธรรมนะท่านใดยังไม่มีก็ขอได้ทางเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวมีคนส่งไปให้นะครับได้เป็นเล่มเอาไว้ ดูไว้อ่านนะครับ หรือจะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้ใน คอมพิวเตอร์หรือว่าใน มือถือนะก็ได้เหมือนกันไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์นะครับนะอย่างนี้นะ ก็จะมีชื่อหนังสืออยู่นะหนังสือที่เป็นชุดโพธิปักขิยธรรมของผมนี่จะมีอยู่ห้าเล่มนะครับเล่มหนึ่งก็จะเป็นเรื่องสติปัฏฐานสี่เล่มสองก็สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่ เล่มสามอินทรีย์ห้าพละห้า เล่มสี่โพชฌงค์เจ็ดเล่มห้า อริยมรรคมีองค์แปดนะครับอันนี้คือ เอกสารข้อมูลแนะนำนะถ้าเป็นหนังสืออื่นๆก็ อ่านได้ตามอัธยาศัยนะครับได้หมดนะครับ อันนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับรายละเอียดโดยย่อของรายวิชานี้นะครับนะ ทีนี้เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ผมได้พูดแล้วว่า เดี๋ยวจะให้งานท่านนิสิตไว้ก่อนเลยท่านจะได้มีเวลากันเยอะๆและตอนผมบรรยายไปท่านก็จะได้ค่อยๆนึกค่อยๆพิจารณาไปด้วยว่าเอ๊ะเราจะพูดจะ ขยายความเชื่อมกับพระสูตรที่เราได้รับมอบหมายยังไงบ้างอย่างนี้นะจะได้มีเวลาคิดเยอะๆว่างั้นเถอะนะ นะอันนี้นะครับ กลุ่มที่แบ่งนะครับก็จะมีห้ากลุ่มตามหนังสือผมเลยก็คือ นะ มีห้ากลุ่มนะกลุ่มที่หนึ่งก็จะให้อ่านเกี่ยวกับเรื่องสติปัฏฐานสี่นะครับกลุ่มที่สองก็จะให้อ่านเกี่ยวกับเรื่อง สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่ กลุ่มที่สามให้อ่านเกี่ยวกับเรื่องอินทรีย์ห้าพละห้า กลุ่มที่สี่อ่านเรื่องโพชฌงค์เจ็ดกลุ่มที่ห้าอ่านเรื่องอริยมรรคมีองค์แปดนะอ่านจากหนังสือผมนี้เป็นเบื้องต้น แล้วก็จะมีให้อ่านในพระไตรปิฎกนะเดี๋ยว เล่มไหนล่ะที่ให้อ่าน นะอันนี้มอบหมายให้เลยนะครับไม่ต้องไปควานหาอ่านที่อื่นให้อ่านตามเล่มนี้ ก็คือคัมภีร์ สังยุตตนิกายมหาวารวรรค นี่คือพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้า นะครับ สังมอให้อ่านเล่มนี้ แล้วก็วิเคราะห์มานะครับบางท่านอาจจะเคยอ่านเล่มนี้บ้างแล้วนะครับบางท่านไม่เคยก็จะได้เคยนะครับ ในเล่มนี้นะครับก็จะมี เนื้อหาเกี่ยวกับ โพธิปักขิยธรรม เป็นพระสูตรสั้นๆไว้เยอะแยะมากมายมีรายละเอียดปลีกย่อยประเด็นนั้นประเด็นนี้เยอะแยะนะฉะนั้นท่านนิสิตจะได้อ่าน เป็นร้อยๆสูตรเลยในเรื่องหนึ่งๆนะครับนะ ถ้าเกิดว่ากลุ่มไหน ที่รับผิดชอบเรื่อง มรรคนะเรื่องอริยมรรคมีองค์แปดก็ให้อ่านมรรคสังยุต นะอย่างเงี้ยมรรคสังยุตนี่เป็นสังยุตที่หนึ่ง อันนี้ก็คือเกี่ยวเรื่อง อริยมรรคมีองค์แปด นะครับ อริยมรรคมีองค์แปดนะเดี๋ยวตอนแบ่งกลุ่มให้ท่านนิสิตไปคุยกันเองแบ่งกลุ่มมาห้ากลุ่มนะกลุ่มละ สองรูปนะกับคุณแม่ชีอีกท่านหนึ่งก็อยู่กลุ่มไหนก็ พิจารณากันเอานะครับนะ ในมรรคสังยุตนี่ก็จะมีหลายวรรคมากนะจึงมีพระสูตรให้อ่านเป็นร้อยสูตรเลย ฉะนั้น เวลาอ่านจบแล้วเนี่ยจะมาสรุปทีละสูตรไม่ได้นะ ถึงแม้จะสูตรจะไม่ยาวก็จริงแต่ว่ามันเยอะพระสูตรมันเยอะต้องวิเคราะห์เอาว่ามีกี่ประเด็นมีประเด็นสำคัญเกี่ยวกับเรื่องอริยมรรคมีองค์แปดอะไรบ้างที่อ่านมาเนี่ย ที่อ่านมาเอามาพูดให้อาจารย์ฟังเอามาพูดให้เพื่อนฟัง ฉะนั้น จึงให้อ่านพระสูตรแล้วก็วิเคราะห์เห็นไหมเนี่ย ใน มรรคสังยุตเนี่ยท่านดูสิมีกี่สูตรนี่เยอะแยะเลยแค่สูตรละหน้านี่ก็เยอะแล้วนะ ฉะนั้น ในวิชานี้ โพธิปักขิยธรรมวิเคราะห์เนี่ยก็จะได้อ่านพระสูตรเยอะ ได้แง่มุมหลากหลายเลยทีเดียวนะครับเนี่ย พระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้านี่แหละเป็นที่รวบรวมโพธิปักขิยธรรมแต่เป็นพระสูตรสั้นๆนะจะได้อ่านสนุกนะอ่านแล้วจบแป๊บเดียวจบแป๊บเดียวจบ พอหลายๆสูตรทีนี้ให้ ช่วยกัน วิเคราะห์นะ สองรูปนะหรือสองท่านเนี่ยในกลุ่มเนี่ยวิเคราะห์ดูว่ามีกี่ประเด็นประเด็นสำคัญอะไรบ้างใน ใน มรรคสังยุตเนี่ย นะมีเรื่องสำคัญอะไรบ้างที่ อ่านแล้วได้องค์ความรู้ก็มาบอกมาบอกเพื่อนนะครับอย่างนี้นะองค์ความรู้มีเพียบเลยละนะครับอย่างนี้ ฉะนั้นแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยจะได้อ่าน พระสูตร เป็นประมาณหนึ่งร้อยสูตรขึ้นไปนะเยอะไหมทีเดียวเยอะเลยทีเดียวนะครับอย่างนี้นะแต่ว่าพระสูตรจะสั้นๆนะไม่ยาวนะครับเนี่ยอย่างมรรคสังยุตเนี่ยก็ถึงหน้าที่ห้าสิบเจ็ดเองก็คือพระสูตรนะจำนวนเยอะแต่สูตรเขาจะสั้นๆไงก็จะอ่านแบบเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ ท่านใดที่ รับผิดชอบเรื่องอริยมรรคมีองค์แปดก็อ่านมรรคสังยุต กลุ่มใดที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องโพชฌงค์ ก็อ่านโพชฌังคสังยุตอันนี้ กลุ่มโพชฌงค์เจ็ดนะชื่อกลุ่มก็ ชื่อตามนี้เลยนะชื่อตามหลักธรรมเลยนะครับกลุ่มโพชฌงค์เนี่ยเป็นกลุ่มที่สี่นะกลุ่มโพชฌงค์เนี่ยนะครับก็ให้อ่าน โพชฌังคสังยุตนะครับก็จะมีวรรคต่างๆมีสูตรต่างๆเนี่ย ตั้งแต่หน้าที่ ห้าสิบแปดเป็นต้นไปเนี่ยก็หลายหน้าอยู่นะเนี่ย นะครับ ได้อ่านอันนี้เป็นฉบับบาลีนะส่วนฉบับไทยก็ ไปเปิดเอาเล่มตรงกันเลยเล่มที่สิบเก้าเหมือนกันถ้าเป็นฉบับมหาจุฬานะ จะอ่านฉบับมหามกุฏได้เลยก็เรียกว่าไม่ผิดกติกาใดๆใช้ได้นะครับ อันนี้ผมให้ดูฉบับบาลี นะครับเนี่ยก็จะมี วรรคต่างๆชื่อสูตรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ เรื่อยๆไป จบตรงนี้ จบหน้าที่หนึ่งร้อยกว่าเนี่ย หลายหน้าทีเดียวนะครับ นี่คือกลุ่มโพชฌงค์นะครับก็อ่าน โพชฌังคสังยุต กลุ่มสติปัฏฐานนะครับก็ให้อ่านสติปัฏฐานสังยุต อันนี้กลุ่มหนึ่งกลุ่มสติปัฏฐาน กลุ่มสติปัฏฐานสี่นะครับ กลุ่มสติปัฏฐานสี่เวลาอ่านวิเคราะห์นะครับ ก็เอาเฉพาะเนื้อหาที่อยู่ในสังยุตนี้นะไม่ต้องไม่ต้องไปเอาที่อื่นมานะครับหัดอ่านแล้วก็ สรุปแล้วก็วิเคราะห์เฉพาะส่วนที่เรามีหน้าที่อ่านตรงนี้ มีเนื้อหาหรือว่ามีแง่มุมอะไรที่ น่าสนใจหรือว่าที่เป็นพิเศษบ้างเกี่ยวกับเรื่องสติปัฏฐานอยู่ในนี้นะที่อยู่ในนี้ไม่ต้องไปเอามหาสติปัฏฐานสูตรมาไม่เอาไม่ต้องไปเอาสติปัฏฐานวิภังค์มาอะไรไม่ต้องไปเอามาเอาเฉพาะในนี้ ในสติปัฏฐานสังยุตเนี่ยนะครับอย่างนี้ นะให้หัดอ่านนะครับจะได้โฟกัสเรื่องนะไม่ต้องไปที่อื่นอ่านแต่ในนี้ก็พอแล้วก็วิเคราะห์ในนี้ว่ามีหมวดธรรมอะไรบ้างนะครับอย่างนี้ นี่กลุ่มสติปัฏฐานสี่ ก็มีหลายวรรคหลายสูตรเช่นเดียวกันอ่านไปเรื่อยนะครับ อันนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็น กลุ่มอินทรีย์ห้า นะกลุ่มอินทรีย์ ห้านะครับ พละห้าเนี่ยให้อ่านสองสังยุตด้วยกัน นะครับก็อ่านอินทรีย์สังยุต นะกับพละสังยุตเดี๋ยวพละสังยุตจะเปิดไปเรื่อยๆมันจะมีแล้วนะครับนะ อินทรีย์สังยุตนี่นะกลุ่มท่านไหนที่เลือกอินทรีย์ห้าพละห้าก็มาอ่านในนี้ นะครับได้องค์ความรู้อะไรบ้าง มีข้อธรรมะอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษ ควรที่เพื่อนๆจะได้รู้ด้วยเพราะว่าเพื่อนๆไม่ได้อ่านกับเรานะหรือเพื่อนๆสนใจก็มาอ่านได้นะจริงๆใน ใน สังยุตตนิกายมหาวารวรรคเนี่ยมีสูตรสั้นๆ ที่มีแง่มุมหลักธรรมน่าสนใจเยอะแล้วก็ ดีเวลาเรานำไปเทศเพราะว่าถ้าเทศสูตรยาวบางทีโอ้โหต้องอ่านซะยาวเลยใช่ไหมกว่าจะจบมัน มันมันคนฟังบางทีก็เหนื่อยนะแง่มุมที่สูตรยาวก็เยอะเกินไปบางทีคนฟังก็รับไม่ไหวส่วนสูตรสั้นๆเนี่ยท่านนิสิตต้องการให้เขารู้แง่มุมอะไรในวันนี้ก็หยิบมาอ่านอ่านแป๊บเดียวเองเพราะบางสูตรก็หน้าเดียวบางสูตรก็ครึ่งหน้าเอง นะต้องการให้ทราบแง่มุมไหนก็อ่านไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ สัมมาประธานสังยุตก็กลุ่ม สัมมาประธานสี่ท่านไหนที่รับเรื่องนี้ไปสัมมาประธานสี่ อิทธิบาทสี่นะ บางกลุ่มจะได้สองเรื่องนะบางกลุ่มจะได้เรื่องเดียว กลุ่มที่ได้สองเรื่องจะมีสองกลุ่มนะครับกลุ่มอินทรีย์ห้าพละห้ากลุ่มสัมมาประธานสี่อิทธิบาทสี่นะครับ สัมมาประธานสังยุตก็กลุ่มสัมมาประธานสี่อิทธิบาทสี่เนี่ยท่านใดรับก็อ่านในนี้ นะครับเนี่ยพละ พละสังยุตตรงนี้ อันนี้ก็กลุ่ม อินทรีย์ห้า พละห้า นะครับ แล้วก็อิทธิบาทสังยุตเนี่ยอิทธิบาทสังยุตก็กลุ่ม สัมมาประธานสี่อิทธิบาทสี่ อ่าได้ได้ได้หมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปคุยกันเองนะเดี๋ยวค่อยบอกอาจารย์อีกทีนะครับอ่า ก็อาจารย์คล้ายๆให้เวลา บอกก่อนเลยไงจะได้มีเวลาเยอะๆนะแล้วถ้าเปิดดูก่อนเวลาอาจารย์อธิบายไปตรงไหนมันเข้าจะได้เอามาเชื่อมกันได้สะดวกขึ้นประมาณนั้นนะเตรียมไว้ก่อนนะครับนะ ที่ท่านอาจารย์ว่า จำนวนหน้าอย่างนั้นอย่างนี้บางทีมันก็ยังตัดสินอะไรไม่ได้เนื่องจากว่า สูตรหลังๆบางทีท่านมีเครื่องหมายละเยอะเปยานไว้ว่างั้นเถอะนะจำนวนหน้าอาจจะน้อยแต่เนื้อหาพระสูตรเนี่ยไม่ได้น้อยกว่าวรรคแรกๆเหมือนกันเขาเรียกว่าวรรคเปยานนะครับพวกวรรคเปยานเนี่ย ท่านนิสิตก็ต้องไปควานหา ว่าเอ๊ะภายใต้เครื่องหมายเปยานเนี่ยมีเนื้อความอะไรบ้างอย่างเงี้ยซึ่งเนื้อความก็อยู่ในก่อนหน้านั้นแล้วก็ไปหาให้ถูกที่ก็แล้วกันนะครับอย่างเนี้ยทำตรงนี้ นะก็ ใช้ความสามารถหน่อยระดับด็อกเตอร์กันแล้วนะครับนะสบายอยู่แล้ว นะอิทธิบาทสังยุตนะไล่ไป จนครบนะครับเนี่ยก็เนี่ยจนถึงจบตรงนี้นะจบตรงนี้แล้ว นะครับ นะจริงๆเรื่องอื่นๆในสังยุตอื่นๆนะ อนุรุทธสังยุต นะและสังยุตอื่นๆนะครับก็มีหลักธรรมสำคัญมากมายนะฌานสังยุตเรื่องฌานอานาปานสังยุตเรื่องการปฏิบัติอานาปานสติสมาธิสิบหกขั้นตอนโสตาปัตติสังยุตเรื่องพระโสดาบันอะไรพวกนี้นะก็มีสูตร ย่อยๆเหล่านี้เยอะแยะนะครับท่านนิสิตที่สนใจก็อ่านเพิ่มได้แต่ว่าที่เป็นงาน ให้เข้ากับวิชานี้ก็ จะให้อ่านแค่เจ็ดสังยุตนี่แหละ นะโพธิปักขิยธรรม โพธิปักขิยธรรมเจ็ดหมวดนี่แหละเจ็ดสังยุตนะครับแต่ว่า เราแบ่งเป็นห้ากลุ่มนะครับแบ่งเป็นห้ากลุ่มนะกลุ่มที่หนึ่งก็กลุ่มสติปัฏฐานสี่กลุ่มที่สองกลุ่ม สัมมาประธานสี่อิทธิบาทสี่กลุ่มที่สามกลุ่มอินทรีย์ห้าพละห้า กลุ่มที่สี่กลุ่มโพชฌงค์เจ็ด กลุ่มที่ห้าคือกลุ่มอริยมรรคมีองค์แปดนะครับเดี๋ยวให้ไป เรียกว่า ตกลงกันเองว่าใครจะ อยู่กลุ่มไหนนะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ บอกงานไปก่อนเลยนะอันนี้นะครับให้อ่าน แล้วก็วิเคราะห์ นำมาเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับคล้ายๆกับ รายวิชาที่แล้วนั่นแหละนะครับนะอันนี้ คือส่วนที่เป็น งานนะครับ